ASEAN Summit ความร่วมมือทางด้านความมั่นคงคือหนึ่งประเด็นสำคัญ ที่ทั่วโลกนั้นจับตาโดยเฉพาะประเด็นของเมียนมานะคะ ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยประเทศในอาเซียนจะทำอย่างไรกับสถานการณ์ในประเทศเมียนมา เพราะว่านายพลมิงออนไลน์ค่ะ ไม่ยอมปฏิบัติตามฉันทามติ 5 ข้อที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้เราค่ะได้มีโอกาสไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศ คุณธานีแสงรัตน์นะคะ อดีตอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศ ที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกา ท่านให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง The Nation Thailand บอกว่าจุดยืนของประเทศไทยเนี่ยกับการแก้ไขวิกฤตความรุนแรงในเมียนมาเนี่ยท้ายที่สุดไทยจะสามารถแสดงจุดยืนได้ไปจนถึงจุดไหน ในฐานะที่ท่านเนี่ยนะคะก็เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยท่านก็ยังคงยืนยันนะคะว่าสถานการณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยแล้วก็อาเซียนทั้งหมดเนี่ยไทยก็ยังคงให้ความร่วมมือการทำงานกับสมาชิกอาเซียนทุกชาติ เพื่อให้เมียนมาปฏิบัติตามฉันทามติ 5 ข้อที่ได้ให้ไว้กับอาเซียนเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ต้องมีความพยายามในการที่จะยุติความรุนแรงให้เร็วที่สุด ในส่วนของประเทศไทยค่ะถ้าถามว่าบทบาทจะมีมากกว่าชาติสมาชิกอื่นหรือไม่อย่างไร เนื่องจากว่าประเทศไทยนี่นะคะมีพรมแดนที่ติดกับเมียนมา หลายประเทศแล้วก็นักวิเคราะห์หลายคนถึงขั้นมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้นำไทยเนี่ยแหละที่จะมีอำนาจมากที่สุดในการไปพูดคุยกับนายพลมินอ่องหลายเพราะว่าประเทศเราติดกัน
ครับ
นะคะ ก็เลยมองว่าเอาแล้วบทบาทไทยที่ยังคงนิ่งๆอยู่เนี่ยท้ายที่สุดจะมีส่วนช่วยนะคะในการที่จะเจรจากับมินอ่องหลายได้หรือไม่ ท่านก็บอกอย่างนี้ค่ะ บอกว่าจริงๆประเทศไทยก่อนหน้านี้ก็มีบทบาทสำคัญนี่ค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะในการให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ลี้ภัย จากการสู้รบในเมียนมาเข้ามาในประเทศไทย คุณธานีก็บอกว่าไทยเนี่ยรับผู้ลี้ภัยจากเมียนมามาแล้วกว่า 100,000 คน แล้วก็ยืนยันให้ความร่วมมือด้านมนุษยธรรมอย่างเต็มที่ ซึ่งไทยเองณปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้มีนโยบายผลักดันผู้ลี้ภัยเมียนมาให้กลับประเทศนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ยังไม่สงบ แล้วก็ไม่มีอะไรการันตีเกี่ยวกับความปลอดภัยของผู้ลี้ภัยนะคะ ว่าถ้าหากว่ากลับเข้าไปเมียนมาแล้วเนี่ยจะไม่เจอกับการกดขี่หรือว่าการปราบปรามจากฝ่ายรัฐบาล อีกเรื่องหนึ่งค่ะ คือจุดยืนทางด้านการทูตมีหลายคนมีหลายประเทศมองว่าการทูตของไทยเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนลู่ตามลมหรือว่า bamboo diplomacy หรือว่าการทูตที่ยืดหยุ่น แล้วก็เอียงเอ็นไปตามกระแสลม คือส่วนใหญ่ว่ายังไงแล้วก็ไปตามนั้นถ้าพูดง่ายๆนะคะ
ครับ
ทีนี้มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงกับว่าไทยเนี่ยไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนบนเวทีโลกหรือเปล่า เรื่องนี้นะคะคุณธานีบอกว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าการทูตของไทยเนี่ยจะถูกเรียกว่าอะไร แต่ยืนยันว่าการทูตไทยให้ความสำคัญกับประโยชน์ของประเทศเป็นอันดับหนึ่ง ไม่เคยนึกถึงประโยชน์ของประเทศอื่นนะคะ และก็ปฏิบัติตัวตามกฎระเบียบของนานาชาติ ซึ่งการประชุมสุดยอดอาเซียนหรือว่า ASEAN Summit ครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ไทยจะได้ใช้การทูตในการแก้ปัญหา หาทางออกเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง พร้อมๆกับการรักษาผลประโยชน์ของอาเซียนไปพร้อมๆกัน คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นแค่วันแรกนะที่มีการประชุมกันท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยไทยบิ๊กตู่เนี่ยนะคะก็ได้มีการแสดงวิสัยทัศน์ทางด้านเศรษฐกิจแล้วทีนี้เรารอในวันอื่นๆว่าถ้าหากว่ามาหยิบยกประเด็นเรื่องความมั่นคงโดยเฉพาะเมียนมาขึ้นมา ต้องมาดูกันค่ะ ว่าท้ายที่สุดบิ๊กตู่นะคะจะแสดงจุดยืนเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะคะ
ครับเพราะว่าเรื่องเมียนมาเนี่ยหลายชาติสมาชิกอาเซียนก็จะมีท่าทีต่อเรื่องนี้ที่แตกต่างกันไปบ้าง บางประเทศก็นะครับก็ค่อนข้างต่อต้านเมียนมาอย่างรุนแรง
ค่ะ
บางประเทศก็รักษาท่าที ตรงนี้ก็ต้องดูว่าพอเสร็จสิ้นการประชุมแล้ว จะมีแถลงการร่วมกันประมาณไหน
ค่ะ
ครับ